Channel News Asia รายงานว่ารัฐนิวยอร์กประกาศภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุขเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่น เนื่องจากการแพร่ระบาดของฝีดาษลิง พร้อมยอมรับว่านิวยอร์กเป็นศูนย์กลางการระบาด ซึ่งประกาศโดยเอริก อดัมส์ นายกเทศมนตรีนครนิวยอร์ก และอัศวินวสันต์คณะกรรมการอนามัยสุขภาพระบุว่าชาวนิวยอร์กราว หนึ่งแสนห้าหมื่น ราย อาจเสี่ยงต่อการติดเชื้อฝีดาษลิง ทั้งนี้การประกาศดังกล่าวจะช่วยให้เจ้าหน้าที่สามารถออกคำสั่งฉุกเฉินภายใต้ประมวลกฎหมายสุขภาพของเมือง และแก้บทบัญญัติเพื่อช่วยชะลอการแพร่ระบาด อย่างไรก็ตามขณะนี้นิวยอร์กพบผู้ป่วยฝีดาษลิง หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า ราย เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ส่วนรัฐที่พบผู้ป่วยมากเป็นอันดับสอง ได้แก่แคลิฟอร์เนีย ซึ่งพบผู้ป่วย เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ราย อาการโรคฝีดาษลิงจะใช้ระยะเวลาในการฟักตัว เจ็ดถึงสิบสี่ วัน ผู้ติดเชื้อจะมีอาการแสดงต่างๆดังนี้ มีไข้ ไข้สูง ปวดตัว ปวดกล้ามเนื้อ ปวดหลัง ปวดกระบอกตา ต่อมน้ำเหลืองโตทั่วร่างกาย